คนที่ค้างชำระณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นหนี้ค้างชำระณวันนั้น ตั้งแต่หนึ่งวันเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เกินหนึ่งปีได้นะครับ เป็นหนี้ค้างชำระเกินหนึ่งวันเป็นต้นไป สามารถเข้าร่วมโครงการจ่ายตรงคงทรัพย์ได้นะครับ ถ้าเข้าร่วมโครงการแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ พี่น้องประชาชนจะเข้ามาแล้วก็จะมีการปรับเรื่องของโครงสร้างหนี้นะครับ จะมีการปรับเรื่องการผ่อนชำระทำให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในปีแรกเนี่ยจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมุติพี่น้องประชาชนผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเหลือแค่ ห้าพัน บาทนะครับ ผ่อน ห้าพัน บาท ก็จะเหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ และปีที่สองเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลอดในช่วง สาม ปีนั้น จะมีการพักดอกเบี้ยไว้นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนผ่อน จะเข้าไปตัดต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีการคิดดอกเบี้ย และถ้าสมมุติมีการผ่อน ได้ สาม ปีตามเงื่อนไขดอกเบี้ยทั้งหมดที่รัฐบาลพักไว้ ยกให้ยกให้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีการคิดดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็นี่คือมาตรการเรื่องของจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับ เรามีการขยายตอนแรกมาตรการแรกที่ออกมาที่เป็นเฟสหนึ่งเนี่ยระบุไว้ที่ สามสิบถึงสามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ตอนนี้เราเปิดหมดเลย ตั้งแต่ค้างชำระตั้งแต่หนึ่งวันเป็นต้นไปสามารถเข้าสู่โครงการนี้ได้นะครับ นั่นคือโครงการแรกครับ จ่ายตรงคงทรัพย์ เข้าไปแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับพี่น้องประชาชน มาตรการที่สองชื่อว่ามาตรการจ่ายปิดจบนะครับ มาตรการจ่ายปิดจบคือเป็นหนี้ก้อนเล็กๆที่เป็นหนี้ส่วนบุคคลต่างๆนะครับ ถ้าณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเป็นหนี้ ที่ไม่มีหลักประกัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และเป็นหนี้ที่มีหลักประกันไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ เดินเข้าไปหาธนาคารได้เลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐ ธนาคารเฉพาะกิจ แล้วก็ธนาคารเอกชนนะครับ เดินเข้าไปได้ทุกแบงก์เลย ถ้ามีหนี้ไม่เกิน สามหมื่น บาท เดินเข้าไปหา บอกว่าเราจะเข้าสู่โครงการจ่ายปิดจบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องจ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และที่เหลือคือการปิด ปิด ปิด ปิดบัญชีหนี้ไปเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติเป็นหนี้อยู่ หนึ่งหมื่น บาท เดินเข้าไปจ่าย หนึ่งพัน บาท ถือว่าปิดกันจบกันนะครับ เป็นหนี้อยู่ สองหมื่น บาท เดินเข้าไปจ่าย สองพัน บาท ที่เหลือถือว่าปิดบัญชีกันนะครับ จบกัน อันนี้คือมาตรการจ่ายปิดจบนะครับ วันนี้คอรอมออนุมัติจากตอนแรกเป็น ห้าพัน บาทนะครับ แก้เป็น หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ สามหมื่น บาท สำหรับเป็นหนี้ที่ มีหลักประกันนะครับ เรื่องที่สามครับ เรามีการขยายอายุมาตรการนะครับ ตอนแรกที่หมดอายุณวันนี้เราขยายไปเป็น สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้นะครับ ทั้งแบงก์รัฐ แบงก์เอกชนนะครับ ทั้งหมดเลย ยอดณปัจจุบันนะครับมีคนลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ล้านรายนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านรายมีคนผ่านคุณสมบัติ หกจุดสาม แสนรายนะครับเป็นยอดหนี้ทั้งหมด สี่จุดหก แสนล้านนะครับการที่ครม.ได้มีมติในการขยายหลักเกณฑ์ตรงนี้จะทำให้เราเห็นพี่น้องประชาชนที่สามารถเข้าคุณสมบัติและเข้ามาร่วมเพิ่มขึ้นคาดการณ์นะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านรายนะครับซึ่งเป็นยอดหนี้เพิ่มขึ้นอีก สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาทนะครับ นี่คือมาตรการที่รัฐบาล ตั้งใจที่จะแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้ค้างชำระณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเข้าสู่ภาวะที่ปลอดหนี้ให้ได้นะครับนั่นคือหนึ่งความตั้งใจของรัฐบาลที่จะเข้าไปช่วยการแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะการแก้หนี้นั้นจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเบาภาระลงนะครับแล้วก็จะเป็นผลต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมขอบคุณครับ และกันใหม่เริ่มเลยครับเริ่มวันนี้เลยครับ ครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่จบไปนะคะเป็นการแถลงข่าวในส่วนของคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะถึงมาตรการในเรื่องที่คณะรัฐมนตรีวันนี้ขยายการแก้หนี้นะคะสำหรับโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติเพื่อที่จะช่วยเหลือในส่วนของพี่น้องประชาชนหลายรายการนะคะซึ่งมั่นใจว่าหลังจากนี้ก็จะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ค่ะยังไงช่วงนี้ฉันขวัญใจนวลจันทร์นะคะผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น ขออนุญาตนะคะผู้ชมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ